สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ
พี่โอครับนำทีมโปรเจกต์เองเลยวันนี้
ครับผมดูไม่ต่างใช่ไหม
อ่า ไม่ต่างครับเนียน
โอเค ครับก็พวกเรานะครับก็มาจาก My Universe Project นะครับก็ทางช่องอมรินทร์นะครับ
ๆครับ
ก็เป็นโปรเจกต์แรกของหลายๆคนแล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่เอาไว้ Introduction น้องๆทุกคนครับ
อืม
ก็ฝากด้วยครับ
โปรเจกต์นี้โอ้โหขนทัพนักแสดงเข้ามาเยอะมาก
ยี่สิบสี่ คน
อ่า
อย่างน้อยแล้วเดี๋ยวมาเพิ่มเรื่อยๆฮะ
อย่างน้อย ฮะอย่างน้องๆแต่ละคู่ก็จะมีแบบซีรีส์ของตัวเองใน
ครับ
part ต่างๆครับ
ครับ
มันมีความน่าสนใจยังไงขนาดไหนบ้างครับพี่โอ
โดยทั่วไปก็คือทั้ง สิบสอง เรื่องก็จะมีแบบที่แตกต่างกันบางเรื่องอาจจะตื่นเต้น
อืม อืม
สืบสวนสอบสวนอร่อย
อ่า
เซ็กซี่
เออ
ว่าวิวไม่มี <laughs> ก็คือทั้งทั้งหมดคือดำเนินด้วยด้วยเรื่องของความรักในความหลากหลายแล้วก็ความเท่าเทียมกันใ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 นสภาพเพศสภาพอะไรเงี้ยครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือสนุกแน่นอน
ครับ อืม อืม
แล้วก็หน้าตาใหม่ๆหน้าตาดีกันทุกๆคนก็ดูแล้วก็รู้สึกเจริญหูเจริญตา
อ่า
มากๆฮะก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะพี่เขาฝากเนื้อฝากตัวด้วย
ครับ ความยากมันเหมือนกับอยู่ที่ว่าในแต่ละเรื่องเนี่ยมันจะมีแค่ประมาณสองตอนใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ ก็โอว่ามันก็คือจะจะได้ดูกันแบบสั้นๆ
อืม
แต่ว่าหลากหลายไม่น่าเบื่อ
เออ
แล้วเดี๋ยวที่สำคัญพอเรื่องไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยคนอยากดูเรื่องยาวก็อาจจะมีวี่แววว่าเอามาขยายกันได้
อ่า
อ่ะด้วยความความว่ามันเป็นสองตอนแต่แบบหลายคนอาจจะแบบกลัวว่ามันจะเข้าใจยากไหมเพราะมันแค่เวลานิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยพี่
โอ้ยไม่ยากเลยฮะโอว่าเหมาะสำหรับยุคนี้แน่นอนที่ไม่ดูอะไรยาวๆฮะสองตอนเนี่ยขยับสั้นๆดูแป๊บเดียวจบแล้วก็มันมีความเป็นลักษณะเหมือนหนังหนังสั้น
อืม อ่า
ซึ่งจริงๆแล้วมันยากกว่าในแง่ของการทำงานที่จะต้องให้จบและเคลียร์แล้วก็รู้สึกอิ่มภายในสองตอนซึ่งทุกคนตั้งใจทำมาก
อืม มันเหมือนเป็นโจทย์ใหม่สำหรับวงการซีรีส์วายที่มันมีมากขึ้นในบ้านเราอะพี่โอ
ใช่ครับทุกคนก็จะพยายามทำอะไรที่ที่แปลกแหวกแนวที่สำคัญย่อยง่ายแล้วก็เข้าใจง่ายเหมาะกับทุกๆคน
อืม อย่างพี่โอเองก็มีส่วนร่วมในโปรเจกต์นี้ด้วยอ่าทำยังไงบ้างฮะ
ใช่ครับ ก็เป็นได้เป็นผู้กำกับแล้วครับ
นี
ครับก็กำกับร่วมหนึ่งเรื่องนะครับแล้วก็กำกับเองหนึ่งเรื่องนะฮะก็ก็ถือว่าใหม่มากในฐานะผู้กำกับก็ฝากด้วยครับแล้วก็เล่นด้วยหนึ่งเรื่อง
่ อืม
เห็นว่าจริงจังมากแบบเก็บทุกรายละเอียดแบบไม่ปล่อยเลยตัวพี่โอเอง
ก็ก็จะได้เรียนรู้หลายๆอย่างฮะได้รู้ว่าที่ผ่านๆมาเราเห็นพี่ๆผู้กำกับแต่ละคนทำงานยังไง เพียงแต่ว่าในโปรเจกต์นี้เราได้ทำงานกับน้องๆที่อาจจะยังไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน เราก็ต้องรู้ว่าตรงไหนที่ควรปล่อย
อืม
ตรงไหนที่ควรผ่าน
อืม
หรือตรงไหนที่ควรติด โอว่าอันเนี้ยสิ่งที่โอได้เรียนรู้ก็คือได้เรียนรู้ตัวเองและได้เรียนรู้การทำงานด้วยครับ
หลายคนจับจ้องบอกว่าหลังก่อนหน้านี้ภาพยนตร์ที่พี่โอเคยเล่นก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของความรักเหมือนกันอากลับมาอีกครั้งหนึ่งมันมันยาวประมาณกี่ประมาณเท่าไหร่นะจากมานิลามาถึง
อือฮึ โอ้ มาริลาก็สี่ห้าปีแล้วมั้งฮะ
อืม
แต่จริงๆก็มีละครเรื่องอื่นๆที่ผ่านๆมา
อ่า ใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่งเราจะได้เห็นพี่โอลงไปในทุกๆส่วนไหมครับหรือว่าแบบดูเฉพาะ
อ๋อก็พยายามลงไปทุกส่วนเท่าที่จะทำได้ฮะ
เรื่อง
อย่างตอน fitting อะไรที่ไม่เกี่ยวกับช่วงที่โอเล่นก็ ก็ ก็ ก็ต้องลงมาดูด้วยครับ เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่โออยากเรียนรู้มากที่สุด
มันเหมือนกับค่อย
ก็ขอบคุณทางเทียด้วยนะครับที่ให้โอกาสครับ
ๆค่อยๆคืบคลานมาอยู่เบื้องหลังไม่ได้เฟดยังไงใช่ไหมครับ
ยังไม่รู้เลย ขอบคุณที่ที่ถามครับ ยังไม่รู้เลยจริงๆครับแต่ทำงานกับน้องๆสนุกมากฮะ
กับ อ่า ก็เลยถามต่อว่ากับน้องๆแต่ละคนที่แบบมาร่วมงานกันเองอย่างเงี้ยเอ่อทุกคนแบบมีแววทั้งนั้นเลย
โอ้ยมีแววมากครับ
เออ
รู้สึกเหมือน
<laughs>
ต้องเกาะน้องๆดีๆ เพราะน้องๆเขาก็จะค่อนข้างแข็งแรงรวดเร็วใช่ไหม บางทีเราก็ ก็เป็นน้าเป็นอาแล้วอะนะ
อ่า
<laughs> ก็โอถามน้องคนที่อายุน้อยสุดในโปรเจกต์อะอายุสิบห้าปีอะ
อืม
ซึ่งห่างจากโอเกือบสามสิบปีนะ แล้วโอก็แบบ เฮ้ย มันอยู่ในโปรเจกต์นี้ได้ยังไง ก็ขอบคุณทางเทียห้าสิบเอ็ดมาก
ก็ดีโปรเจกต์เลยเนาะครับงั้นก็เดี๋ยวน้องๆทีละโปรเจกต์เลยดีกว่าเริ่มจากคู่พี่แก้วหน้าพี่เทอร์โบก่อนเลย
ครับ
สวัสดีครับ
อ่าอยู่ใกล้สุดนะฮะอ่ะคู่เราเป็นยังไงครับผม
ครับ
สำหรับเรื่องเรานะครับก็ชื่อเรื่องว่า The Campfire แคมป์ผีมีรักครับผม
อืม
ครับ
มีแคมป์ผีแล้วก็มีรักอีก
ใช่ ครับผมก็
อ่ามันต้องเจอความหลอนอย่างนี้เลยฮะ
เป็นเป็นเรื่องที่ตอนนี้ถ่ายจบไปเรียบร้อยแล้วครับผมใช่
อ่า
ซึ่งเราได้ไปเข้าแคมป์กันจริงๆ
อืม
แล้วก็ไปเจอสถานที่จริง ซึ่งมันก็ค่อนข้างหลอนมาก แล้วบรรยากาศในกองก็ดีครับ ก็เดือดดีครับ
ใช่
หมายถึงอากาศนะครับ
อ๋อ
เดือดมากเดือดมากมาก
<laughs> ครับแล้วแต่แต่ผ่านไปได้ด้วยดีครับ
ใช่ครับใช่
ใช่
นี่ไปออกกองที่ไหนกันเนี่ยนะฮะต่างจังหวัด
เอ่อคลองสามครับ
คลองสาม
อ่า
อืมก็คือด้วยความที่เราสองคนอ่ะมีผลงานแล้วก็เคยผ่านมาบ้างแล้วนะครับเอ่อทางพี่เจนผู้กำกับของเราแล้วก็พี่แซนวิช acting coach นาโออะไรก็คือเหมือนให้ challenge พวกเราใหม่โดยการที่แบบเราลองเราลองทิ้งทิ้ง acting แบบเดิม
ทิ้ง acting เก่า
อืม
ซึ่ง acting เก่าก็จะเป็นแบบซีรีส์ที่เราแบบเคยเคยเห็นกันมาซึ่งเรื่องเนี้ยเราสองคนเล่นเป็นหนังครับ
ฮะ
แล้วก็ถ่ายทำแบบเป็นหนังด้วย
ใช่ครับ ใช่ก็
เออ
ใช่
จะเป็น challenge ของเราที่แบบเออแบบที่เหมือนอยากให้เราแบบโตขึ้นอีกขั้นหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
ครับเหมือนกับก้าวขึ้นอีกระดับ
ใช่ครับก็ยิ่งอยากให้ลอง
แสดงว่าแฟนๆที่เฝ้ารอคู่เราอยู่พัฒนาการเรื่องการแสดงเต็มเปี่ยมแน่นอน
ครับ
แน่นอนแน่นอนครับ
เรื่องนี้
ก็อยากให้แฟนๆรอดูครับว่ามันจะแตกต่างจากเดิมไหม แต่ส่วนตัวคือโบมองว่า character โบแตกต่างจากเรื่องที่แล้วแน่นอน
อ่า
แน่นอน
ใช่
จะไม่โบ๊ะใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่น่ารักอ่ะเรื่องนี้ไม่น่ารักเลย
เออ
เออ
เป็นเทอร์โบคนคูล
ครับ
<laughs>
ใช่ครับ
เออ
เดี๋ยวเรื่องนี้มันเกี่ยวกับผีแต่ว่าตัวทาโบเองไม่ได้กลัวผีใช่ไหม
ครับไม่ได้กลัวฮะ
เราต้องแบบฝึกซ้อมความกลัว
ก็มีเอ่อเรียน acting แล้วก็มีเวิร์กช็อปกับพี่แซนวิชเนี่ยแหละครับ แล้วก็ทำกันเอ่อมีการมาทำซีนกันก่อนหลายรอบมาก
ครับ
ซึ่งกว่าจะทำให้โบกลัวได้ก็ก็หลายรอบอยู่ครับ เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนไม่ได้กลัวผีอยู่แล้ว เป็นคนแบบแอบท้าทายด้วยครับขอโทษด้วยนะครับ ครับ แต่ก็สุดท้ายก็กลัวได้ครับ อืม
อืม
แล้วมันมีทั้งฉากทั้งกลัวผีทั้งเกือบตายทั้งอะไรก็แล้วแต่
ครับ
แต่เราก็ขอไม่ spoil นะครับ
อ่าเดี๋ยวไปลุ้นกันดูในตอนที่ออกอากาศเนาะ
ใช่
ครับ
คู่ถัดไปเลยดีกว่าครับผมคู่ไหนดีใกล้ๆครับ
ตามเรื่องเลยก็ได้
คู่ไหนดีฮะ
ได้ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็มาจากเรื่อง
เกิดใหม่อีกครั้งเป็นคาสโนวาครับ
ผม
เรื่องราวเป็นอะไรยังไงบ้างแบบเล่า
ก็เรื่องเรื่องราวมันจะเกิดขึ้นที่ว่าปื้มครับ เป็นวิญญาณแฟนของขุนเขาครับ เข้าไปอยู่ในร่างของคิมที่เป็นคาสโนวาครับ แล้วก็เขาจะต้องไปใช้ชีวิตในร่างของคนที่เป็นคาสโนวาจริง ๆ ก็เรื่องราวมันก็จะเกิดต่างๆ มากมายครับ ก็รอติดตาม
แล้วก็มีครบทุกรสเลยแบบว่าทั้งเรื่องความรักแล้วก็ดราม่าแล้วก็คือสนุกแน่นอนพูดง่ายๆครับผม
มีความยากหรือท้าทายอะไรไหมสำหรับเราในการรับแสดงเรื่องนี้
สำหรับสำหรับยิมรู้สึกว่าท้าทายน่าน่าจะเป็นในเรื่องของการที่ยิมต้องเล่นเป็น สอง ตัวละครนะครับ
อืม
ก็คือมันจะมีความสวิตช์กันไปมาก็และ character สองตัวละครนี้จะมีความแบบต่างกันสุดขั้วเลย ก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายเหมือนกันครับ
เขาชื่อว่าเป็นคาสโนวาแล้วต้องไปฝึกคาสโนวาไหมฮะหรือยังไงฮะ
ฝึกครับ
ต้องฝึก
ผมต้องหาเล็บเลยครับ
ครับส่วนของผมนะครับที่เป็นขุนเขาก็รู้สึกว่าความท้าทายความยาก ก็น่าจะเป็นเรื่องของความดราม่าอะไรเงี้ย
อืม
ส่วนใหญ่ครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็มีการเวิร์กช็อปอะไรด้วยกันอยู่ก็รู้สึกแบบเริ่มโอเคขึ้นเริ่มดีขึ้นครับ
แปลว่าเรื่องนี้ก็จะเห็นความเข้มข้นทั้งตัวของบทเอง แล้วก็ตัวความดราม่าที่จะใส่เข้าไปเอง
ใช่ครับผม
เปิดออกเปิดกล้องเปิดกล้องหรือยังฮะของเรา
ยังเลยครับ
อันนี้ยังครับผม แต่ใกล้ใกล้แล้วครับ
อ่าฝาก spoil กันนิดนึงแฟนๆที่รอชมคู่เราอยู่
ก็ยังไงก็ฝากติดตามยิมกับเปรมด้วยนะครับ ในซีรีส์เกิดใหม่อีกครั้งเป็นคาสโนวาครับ แล้วก็ฝากติดตามอีก สิบเอ็ด เรื่องเลยครับ ฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ต่อไปเลยครับเชิญครับ
สวัสดีครั
สวัสดีคร บ
แนะนำตัวก่อนครับผม
ก็ครับผมชีต้าชนพิพัฒน์พจีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อพัตเตอร์ภูเบศปทุมรัตน์ครับผม
จากเรื่อง
จากเรื่องเสิร์ฟรัก Lucky Love ครับ
เสิร์ฟรัก ผม
เล่านิดนึงเรื่องราวอะไรยังไงบ้าง
ก็เรื่องราวจะเป็นเกี่ยวกับมีนครับเขาชื่อมีนเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยครับเขาอกหักมาเขาก็เลยแบบไปกินข้าวที่ร้านอาหารของรุ่นพี่เงี้ยครับแล้วก็เลยไปเจอกับเชฟคนหนึ่งอะไรเงี้ยครับแล้วก็ติดใจในรสชาติอาหารสุดแซ่บของเขาอะไรเงี้ย ครับประมาณนี้
แล้วนั่นแหละครับเชฟก็คือผมเองนะครับใช่แล้วก็ ก็จะมีเรื่องราวความรักระหว่างตรงนั้นเกิดขึ้นในร้านระหว่างนั้นครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับ
ใครกำกับครับเรื่องนี้ใครกำกับ
คนนี้เลยครับ
อืมคนนี้เลยครับพี่โอเป็น
เออ
ฝากด้วยครับ
คนกำกับครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
เป็นยังไงบ้างแบบร่วมงานพี่โอตื่นเต้นไหมฮะ
อืมผมรู้สึกว่าพี่โอเป็นคนที่เข้าถึงได้ง่ายแล้วก็รู้สึกว่าเขาเข้าใจในตัวเราสูงเหมือนกันนะครับ
ก็ ใช่ครับแล้วก็
ก็เลยรู้สึก
เวลาคุยกันอะไรเงี้ยเขาเออเวลาผมถามความเห็นอะไรเงี้ยพี่เขาก็อธิบายออกมาได้ง่ายทำให้ผมแบบเออเข้าใจมาได้ง่ายขึ้นใช่ใช่ครับ
อืมเราเห็นภาพเราเห็นภาพอืม
เงียบไหมครับพี่โอเป็นคนเงียบไหมเวลาเราแสดงหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยยังยังยังฮะเดี๋ยวตอนทำงานคงจะ โอมีภาพผู้กำกับที่โอไม่อยากจะเป็นแต่โอไม่รู้เลยว่าโอจะเป็นหรือเปล่า
อืม
ว่าห้ามไม่ได้หรือเปล่า
จริงๆใช่ใช่ใช่ฮะแต่เชื่อว่าเราจะทำงานกันอย่างสนุกและเป็นความทรงจำที่ดี
สา
สาธ
อาจ
ุ
ธุ
จะไม่ใช่ความทรงจำที่ดีแต่คงจะเป็นความทรงจำร่วมร่วมกันที่ดี
ครับ อ่าครับผม
อย่างอย่างตอนที่รับบทเป็นเชฟนี่คือต้องมีการฝึกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
มีแน่นอนใช่ไหมฮะพี่
ใช่ครับโอว่าโอก็คือบอกไปว่าอย่างน้อยต้องทำเมนูนี้เป็นแล้วโอก็มีร้านที่โออ่าชอบไปกินบ่อยๆเขาเขาเขาก็ทำเมนูนี้อร่อยมากก็บอกว่าถ้ามีโอกาสให้ไปชิม
อืม อืม
แต่ว่าท่าทางอะไรก็ต้องเออเสมือนจริงนิดนึงในการเป็นเชฟ
ใช่ครับ น่าจะต้องทำเลยใช่ไหม
ต้องต้องทำเป็นฮะอย่างน้อยต้องทำเป็นอย่างเขาไม่เคยกินมาก่อนก็บอกว่าอย่างน้อยก็ต้องทานเพราะว่าการยากที่สุดในการแสดงอย่างหนึ่งก็คือการกินของ
อืม
ถ้ามันไม่อร่อยอ่ะแล้วต้องทำหน้าเหมือนอร่อยมากเพราะพี่เคยมีประสบการณ์มาแล้วว่ามัน
อืม มันไม่ค่อย work
มันยากมากในการกินของไม่อร่อยอย่างน้อยก็คงต้องต้อง
ก็ อืม
เราจะได้เจออาหารจานนั้นรสชาติที่ถูกปากคนที่ต้องเล่นให้ดีที่สุด
ครับ
อืม
อย่าง character นี้แบบเหมือนหรือว่าแตกต่างกับเรายังไงบ้างกับตัวจริงเรา
ก็สำหรับผมผมคิดว่าก็มีส่วนที่เหมือนอยู่บ้างนะครับคือเอ่อตัวของมีนนะครับเขาชื่อมีนเขาแบบว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะห้าวๆแล้วก็กวนๆนิดนึงอะไรเงี้ยครับแล้วก็อีกอย่างก็คือเขาไม่ค่อยสมหวังเรื่องความรักอะไรเงี้ยเท่าไหร่อ่ะประมาณนี้ครับ
มีนน้องมีน อืม ส่วนของผมเป็นตัวละครที่ชื่อว่าเจ๋งนะครับก็ จะมีความแบบนิ่งๆหน่อยแบบ
อือหือ
มีมาดอะไรของเขาสักอย่างแล้วก็ ใช่แหละใช่ เป๊ะครับ
ตอนที่โออ่านบทโอคิดว่าตัวละครของเขาเนี่ยเป็นคนพูดน้อยนิ่งๆแล้วคนนี้จะเป็นขี้บ่นแต่พอโอได้คุยทั้งสองคนปรากฏคนนี้นิ่ง
เออ
คนนี้พูดเก่ง
สลับกัน
ซึ่งสลับกันซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งใน challenge ที่โอแบบโอ้ยตายแล้ว
ได้ครับ
แต่ก็คือน่าสนุกดีฮะ
ก็ลองดูครับว่าผมจะทำอาหารอร่อยไหมครับก็ดูจากสีหน้าตัวละครที่ชื่อว่ามีนได้นะครับ
แต่เราก็ต้องสืบรักเขาด้วยเอ่อด้วยด้วยรสชาติอาหารใช่ไหม
<laughs> ได้ได้ครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ
ไม่ว่า
ทำหน้าให้อร่อยเต็มที่
วอนหน่อยแล้วกันฝากด้วยฝากด้วย
ครับ
<laughs> ได้ได้ได้
ฝากนิดนึงฝากเรื่องของเรา
ครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับเสิร์ฟรัก Lucky Love นะครับแล้วก็มีเพลงด้วยนะครับเป็นเพลงชื่อว่าจักรวาลที่เปลี่ยนนะครับ
อืม
ของผมกับพี่พัตเตอร์ครับฝากด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะ ต่อไปเลยครับเชิญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนเราอะไรยังไง
มา
ครับ สวัสดีครับ ผมจูเนียร์โชคกรเดชตระกูลนะครับ
ครับผมมิวนัชนนท์สุภาวรวงศ์ครับ
รับบทในเรื่อง
อ่าในบทในเรื่องผมจะชื่อพัดครับผมและจูเนียร์ชื่อหมอก
มอกครับ
จากเรื่องอะไรนะ
จากเรื่องใช่ชอบบอกรักครับผม
Right Time Right You ครับ
อ่ามีชื่อภาษาอังกฤษด้วยครับ
ใครใครใช่กับใคร
ก็
ผมผมใช่เขา
ก็
เออเออแล้วเขาใช่กับเราไหม
ใช่ไหม
ก็ก็ใช่อยู่ครับผม
เออ เรื่องราวเป็นไงครับผมเล่าให้ฟังนิด
เออ
คือ
นึงฮะ
เรื่องราวอะครับมันเริ่มต้นจากการที่ผมก็คือพัด มีปัญหาชีวิตที่ค่อนข้างหนักที่ต่างประเทศครับเลยทำให้ตัดสินใจกลับมาหาเพื่อนสนิทสมัยเรียนที่
อืม
ประเทศไทยแล้วก็ได้มาเจอกับน้องชายของเขาก็คือน้องคนนี้
ครับ
อืม
ใช่ จนทำให้เกิด เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าปิงปังใช่ครับมีอารมณ์หวั่นไหวกัน
ปิงปัง
เออ
ครับผม
อืมใช่ครับ ผมก็แบบเหมือนผมหลงรักเขาอ่ะ
อ่า
ครับ
เออคือแบบรักแรกพบ
คือเราเราเป็นเราเป็นไอดอลเขาตอนเด็กด้วยป่ะ
น่าจะประมาณนั้นนะ ใช่ใช่
อ่
ใช่
ใช่
า แล้วก็แบบยังไงครับเราก็ต้องแบบไป จีบเขาหรือยังไงฮะ
เราอยู่บ้านด้วยกันครับ
อ่า
เพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเขาเหมือนประมาณว่า เขา มีแผนสร้างครอบครัวอยู่ที่ต่างประเทศ
อืม อืม
แต่ว่าเขากลับมาเนี่ยเพราะว่ามีปัญหาบางอย่าง
อืม
ทำให้เขาไม่มีที่อยู่
อืม
ก็เลยมาอยู่บ้านผม
เออ
มาอยู่ทำไมวะ
นั่นสิ
ผมผมไม่มีตังค์ครับขออยู่
<laughs>
ขออยู่แป๊บหนึ่ง
ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วคือเหมือนตัวละครเขาเนี่ย เหมือนเขาซีกับพี่สาวผมอะครับ
อืม
ก็เลยทำให้เราต้องมาอยู่ด้วยกัน
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็ความสนิทก็เลยเกิดขึ้น
ใช่ด้วยความที่เขาอกหักและพี่สาวผมเนี่ยเป็นแม่หมอ
อ่า
พอเป็นแม่หมอปุ๊บเนี่ยเขาก็มีการมูเตลูต่างๆเพื่อจะได้ตัดใจ
อ่า อืม
ตัดใจจากแฟนเก่าเขาได้
อืม
เนี่ย
เออดู
ใช่ครับ
ดูจากเรื่องแล้วน่าจะมีความเอ่อ comedy เล็กๆอย่างนี้หรือเปล่าฮะ
ก็น่าจะเป็น comedy มากๆ
มากๆเลยเหรอเออ
<laughs> นิดหน่อยนิดหน่อยครับนิดหน่อย
<laughs> ทำการบ้านกันยังไงบ้างหลังจากที่เห็นบทแล้ว
ก็
อันอันดับแรกเลยคือเหมือนถ้าในชีวิตจริงอะครับผมจะอายุน้อยกว่าพี่จูเนียร์ซึ่งในบทเนี่ยเราผมอายุมากกว่าเยอะ
เออ อ่าฮะ อืม
พอสมควรเนาะ
อืม
อืม
ก็เลยมีมีการคุยกันว่าเหมือนแบบเราจะ ทำยังไงกันดีให้เหมือนแบบว่าเราก็เชื่อได้ว่าเราอายุห่างกันในในซีนนะครับ
อ่า อืม
ผมแก่แล้วครับ
อุ้ยยังไม่แก่ครับผมขอโทษครับเด็กเอง
กระทบหลายคนเลย ไม่คนเดียว
ฝากซีรีส์นิดนึง
ครับยังไงก็ฝากซีรีส์ของผมนะครับเรื่อง Right Time Right You นะครับใช่ชอบบอกรักครับ
อ่าใช่ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ต่อเลยครับ แนะนำตัวเลยครับ
อ๋อโทษโทษโทษ
สวัสดีครับ มิกนะครับมณฑลวิเศษสินครับ
สวัสดีครับผมท็อปปิยวัฒน์นะครับรับบทเป็นบุตรครับ
ครับมิกรับบทเป็นกรครับจากเรื่องบังไม่เอิญครับ
You are You are my soulmate
You are my soulmate
โอเคครับ
ครับก็เรื่องของเราเป็นเรื่องที่ต่อจากเรื่องของพี่จูเนียร์แล้วก็เรื่องของพี่มิวเมื่อกี้ครับใช่เพราะว่าในเรื่องตัวกรเนี่ยเป็นน้องรหัสของหมอก
อ่า อืม
ก็เลยจะลิงก์มาที่เรื่องของเราครับ
เออ
อืมส่วน
ยังไงมันมันแปลกใหม่จากอื่นๆยังไงบ้างของของพี่ท็อปเองกับเรื่องนี้
เอ่อเรื่องนี้นะครับก็จะเป็นเล่าถึงความเชื่อ
อืม
ของหนุ่มน้อยคนหนึ่งน่ารักหน้าตาน่ารักนะฮะก็คือบุตรนั่นเองนะครับ <laughs> ก็จะมีความเชื่อว่าถ้าเราเจอใคร ครบสามครั้งเนี่ยคนนั้นต้องเป็นเนื้อคู่เราแน่นอน
อืม อืม
ซึ่งในเรื่องอ่ะก็จะมีความขี้เล่น alert นิดนึงนะครับแล้วก็เป็นคนพูดเก่งแล้วก็เป็นคนแบบ
อืม
คล่องตัวครับ
ฮะ
รู้สึกว่า เป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์คนหนึ่งคิดว่าตัวเองน่ารักอะ
อืม
แล้วก็จะแบบจอมวางแผนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ซึ่งจะไปเจอกับกร
ฮะ
ซึ่งในเรื่องเนี่ยจะไอ้นี่ขี้เก๊กอะ
เออ
ใช่ครับ
ไม่ชอบหน้าอะไร
ตัวตัวกรจะเป็นคนที่แบบ keep cool หน่อยแบบเวลาเรารู้สึกอะไรอ่ะเราไม่ได้จะแบบแสดงมันออกขนาดนั้นเราจะเก๊กไว้นิดนึงเก็บไว้ข้างในแต่ว่ารู้สึกจริงๆนะ
อืม
ซึ่งต่างจากตัวละครก่อนที่มิกเล่นที่เป็นถ้าถ้าเรื่องก่อนจะเป็นแบบเออลุคน่ารักหน่อยเรื่องเนี้ยจะเป็นลุคที่แบบ
อ่า
keep cool ซึ่งนี่ก็เป็นแบบสิ่งที่มิกรู้สึกว่าอืมยากเหมือนกันสำหรับมิกครับ
ครับ
มันเป็นความท้าทายแบบ challenge สำหรับในการแสดงของตัวเองด้วยถูกไหมครับทั้งสองคน
ใช่ครับ
เออจริงๆคาดหวังกับเรื่องนี้ไว้ยังไงยังไงขนาดไหนบ้าง
โอ้ย
อืม
มิคาดหวังนะเพราะว่าสำหรับมิกอะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบมันมี material ให้แบบไปต่อได้เยอะมากแล้วก็คิดว่าเออพอเราเราสามารถแบบทำให้มันออกมาดีได้แล้วก็ เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็อยากเห็นว่ามันจะแบบ develop ไปยังไงต่อด้วยครับใช่เพราะว่าคอนเซ็ปต์มันก็คือแบบถ้าถ้าเราเจอใครโดยบังเอิญเกินสามครั้งอะมันจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ
เออ
แล้วผมเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เสพง่าย
อ่า
คนดูน่าจะสนุกและลุ้นตามไปกับเรา
เออ
แล้วก็อาจจะหลงไหลความหล่อของกรแล้วก็หลงไหลความน่ารักของบุตรก็ฝากด้วยนะครับ
อ่า เอออ่าอ้อนละหนึ่งอ่ะ ฝาก
<laughs>
ฝากฝากอ้อนกันอีกครับจะได้ชมกันเมื่อไหร่ยังไงฮะ
ก็จะได้ชมกันก็ประมาณปลายปีนี้
ครับ
นะครับแผนการนะครับก็ยังไงก็ฝากกรกับบุตรด้วยนะครับหวังว่าจะเข้าไปอยู่ในใจของทุกคน
โอเค ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
เชิญครับคนต่อไปเลยฮะ
หนึ่ง
สวัสดีครับผมแบงค์นะครับ
สวัสดีครับ ภูครับผมรับบทเป็นทศครับ
ครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็เราสองคนนะครับเล่นเรื่องที่สิบนะครับชื่อเรื่องว่าใจนี้พี่จองนะครับ เดี๋ยวให้ในเรื่องเล่นเล่นเป็นอะไรภู
ภูเล่นเป็นทศครับส่วนพี่แบงค์เล่นเป็นนิกครับผม
ใช่ครับผม
ส่วนเนื้อเรื่องก็จะประมาณว่าเด็กคนที่ชื่อว่าทศเนี่ยอายุแค่สิบหกปีฮะแต่ว่ามีครูคนหนึ่งเนี่ยอายุยี่สิบหก
อืม
เอ้ยไม่ใช่ครูสิปลอมตัวเป็นครูดีกว่าเพื่อที่จะมาจีบเด็กสิบหก
อ่า อ่า
แล้วทีนี้ ก็เหมือน ทุกอย่างมันทำให้ครูเนี่ยต้องบอกความจริงกับเด็กคนนี้เอ้ยคนนั้น
อืม
อืม
ก็เลย พอบอกไปแล้วปุ๊บมันก็เหมือนมีการทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า
ก็เลยทำให้ไม่ค่อยลงล็อกเท่าไหร่
ใช่ครับในเรื่องผมก็จะเล่นเป็นเอ่อคนที่อายุมากกว่าในชีวิตจริงผมครับก็ค่อนข้างท้าทายนิดนึงเพราะว่าผมไม่เคยเล่น เป็นคนที่ <laughs> อายุเยอะๆครับเพราะว่า มันก็ต่างจากอายุจริงใช่ครับในเรื่องก็จะปลอมตัวไปจีบน้อง แต่พอผลสุดท้ายเนี่ยก็ต้องเผยความจริงกับน้องว่าเออเราอายุเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เรามีแบบเตรียมตัวยังไงไหมเพราะเราเล่นแต่คนอายุเยอะ
เตรียมตัวไงเหรอพี่ก็ เล่นยังไงก็ได้ให้ดูแก่ขึ้นนะครับ <laughs> แค่นั้นเลยเล่นยังไงก็ได้ให้ดูแก่ขึ้นครับ
เออ
ใช่ครับ
เออต้องไปต้องไปหาวิชาอะไรมาเพิ่มเติมไหมเพราะเราต้องแบบไปสอนเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เผลอๆน้องอาจจะสอนผมก็ได้พี่ <laughs> ใช่ครับแล้วก็อยากฝากน้องด้วยครับ
อืม
อายุน้อยมากแต่ว่าน้อง ผมว่าน้องทำได้
เออ มีความตื่นเต้นเนาะนิดนึง
ใช่ครับ
ใช่
เออ
มากๆเลยด้วยฮะ
<laughs> พี่ๆเขาแบบบอกสอนเรายังไงบ้างแบบเอ้ยถ้าเกิดเข้ากล้องหรือว่าแบบการการเล่นซีนกันเองอย่างเงี้ยครับ
ก็คอยช่วยแบบมุมนี้นะต้องมุมนี้นะช่วยแบบสีหน้าอารมณ์อะไรต้องประมาณนี้ฮะ ก็คอยบอกตลอดนะช่วยๆกันครับ
ใช่ครับผม
อาจจะได้ชมกันเมื่อไหร่นะฮะของเรา
ก็ประมาณปลายปีนี้แหละครับ
ครับ
มารอลุ้นกันแล้วก็ฝาก ทุกเรื่องด้วยไม่ใช่เรื่องผมแค่เรื่องเดียวนะครับ
อืม
โอเค
เรียบร้อยขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนิกเกชนัทนะครับ
น้ำธนบดีครับ
ครับเรื่อง อะไรนะครับ
จากเรื่องอะไรนะครับ
มา
อ๋อจากเรื่องเศษหนึ่งส่วนเราครับ
จะเศษหนึ่งส่วนเราครับ
อืม
นิกเล่นเป็นกรนะครับ
น้ำเล่นเป็นกุลครับ
โดยตัวเนื้อเรื่องเนี่ย คือเราเล่นเป็นฝาแฝดกันครับ
แฝดใช่
อืม
ก็คือเนื้อเรื่องเนี่ยจะมีอะไรยังไงก็
เออ
คือทางเรายังไม่ได้อ่านครับก็คือตอนนี้กำลังเรียนการแสดงกันอยู่เริ่มต้นเรียนคือ
ใช่
เออ
คือครั้งแรกด้วยสองคนคือการเรียนการแสดงครั้งเนี้ยครับก็คือทาง
อืม
acting coach เนี่ยก็เลยอยากให้เราแบบเล่นออกมาได้เรียวจริงๆก็คือแบบ
ใช่ธรรมชาติ
ให้ดูบทก่อนเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยตอนนี้ก็ยังไม่ได้อ่านบทจริงๆเพราะว่าจะแบบอาจจะมีการซ้อมหรือการแบบคิดขึ้นมาเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่อยากให้มันดูแบบเป็นธรรมชาติครับ
เก็บบทไว้
ก็ต้องไปรอรอชมกันเนาะหลังจาก
ใช่
ใช่
เปิดกล้องเนาะ
ใช่
โอเคขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
อ่ะต่อไปครับ
สวัสดีครับ ผมทีทีจุฬาครับ
สวัสดีครับผมมาวินอัครนัยนะครับ
พวกเรามาจากเรื่องเอ่อรักนี้ต้องชำระครับ
รักนี้ต้องชำระครับ
เป็นเรื่องของเพื่อนเที่ยวที่ชื่อว่า ปายครับ ซึ่งโดนเอ่อเติร์ดเป็นหนุ่มชอบดูนกชอบดูธรรมชาติชวนมาเป็นเพื่อนเที่ยว แต่ว่า ระหว่างทางเดินเนี่ยก็ไปเจอกับแฟนเก่าของ ปายชื่อปางครับ ก็เลยกลับกันกลายเป็นเติร์ดเป็นคนดูแล ปางแทนครับ
อืม
ก็ขอฝากเรื่องเรื่องนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ จบแน่ เดี๋ยวคู่
มา สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสัดีครับ
บ ผมแบงค์ณัฐวัฒน์ครับ
เออชิษณุพงศ์ครับ
พวกเรามาจากเรื่องสับราง
ทางหัวใจครับ
ทางหัวใจครับ
เรื่องราวอะไรยังไงบ้าง
อ่าเรื่องราวสับรางทางหัวใจนะครับมันก็จะเป็นเรื่องราวของท็อปกับบอสนะครับอันนี้ก็ชื่อพี่เอิร์ธเล่นท็อปส่วนแบงค์เล่นเป็นบอสครับก็คือเรื่องราวอ่ะมันจะเป็นประมาณว่าคือพวกเราสองคนอ่ะจะแต่งงานกันนะแต่ว่าคือตอนนั้นอ่ะ
ตอบ ตอบ ใช่ครับ
พ่อแม่ พ่อแม่ของฝั่งท็อปอ่ะเขาก็มามาในงานแต่งโดยที่แบบ
ใช่ครับเพราะว่าเราจะแต่งงานกันแบบปิดบัง
ก็ช็อกอืม อืม
แต่งกันแบบแอบๆแต่บังเอิญพ่อแม่เขาเข้ามา
อืมแล้วก็ตัวเหมยเองครับจะเป็นเพื่อนของท็อปอืมแล้วเขาก็จะเป็น organize ก็คือเขาเรียกว่ายังไงนะ
ก็โอเคไหนจัดงานแต่งอ่ะเออเขามาช่วยต๊อปเขามาช่วยต๊อป
ใช่ไหมเออจัดงานแต่งให้อืม แล้วพอเจอพ่อแม่ปุ๊บเขาก็ต้องช่วยช่วยเป็นเจ้าสาวให้ท็อปอีกทีนึง
เอ้ย
อืม
ให้ให้ผมหรือให้คุณ
ให้คุณครับ
เอ้ย
<laughs> ให้คุณสิเออมันก็จะมีความวุ่นวายแบบ
เออ
วุ่นวายมากในเนื้อเรื่องถ้าทุกคนได้ดูถ้า on air ไปแล้วอะครับอืม
ครับ
เรื่องนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นมีความเป็น comedy
ใช่
อ่า
เอ้ยพี่รู้ได้ไงอ่ะ
มีความ comedy
ทางถนัดเลยไหมคะสองคนนี้
<laughs> ถนัดไหม
เอ้ย comedy
ถนัดไหมผมไม่เคยเล่นผมไม่เคยเล่น comedy มาก่อนมันก็เลยเป็น challenge แล้วก็เป็น
อืม
อ่า
ความท้าทายสำหรับผมเอง
ไม่เหมือนกันครับชีวิตผมเสพติดความเจ็บปวดครับ
เฮ้ย คาสโนวาปะเนี่ย
ฝากหน่อยครับผม
อ่ะ
ก็ฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยครับ พวกเราชาวแก๊งที่ยืนทั้งหมดนี้แล้วก็เทียร์ห้าสิบเอ็ดนี่ด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ ก็ เหมือนจะเริ่มตอนแรกตอนวันที่ สิบสาม สิงหาคม
อืม
ครับฝากด้วยนะครับผม
อืม ทางอมรินทร์ทีวีกดช่อง สามสิบสี่ครับ
อย่ากดช่องผิดอ่ะ
อย่ากดช่องผิดนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พี่โอไหมฮะ
ครับ
อ่า
ครับ สวัสดีครับ ผมโออนุชิตครับ
สวัสดีครับผมวินเนอร์ธนทัศน์ครับ
ครับ กับตอนที่ชื่อเรื่องว่าอธิษฐาน
อธิษฐานสารใจครับ
ใช่ครับ ความยากของโอก็คือต้องเล่นเป็นบทเด็กอายุ น้อยมาก
เท่าไหร่ครับพี่โอ
ยังไม่สรุปอายุแล้วกัน แต่ว่าก็คือ โออาจจะเล่นบทที่ห่างไกลจากตัวจริง อย่างเช่นเป็นฆาตกรโรคจิต เป็นซุปเปอร์เศรษฐี เป็นคนจนมากๆ แต่ว่าการเล่นบทที่ห่างกับอายุ มากๆแบบนี้ ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากมาก เพราะว่าสำหรับโอตอนโออายุเท่านั้น ก็คงไม่ใช่แบบนี้ในยุคนี้
อืม
การต้องเล่นเป็นเด็กอายุเท่านั้นในยุคนี้ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ blank มากสำหรับโอ
อืม
คือแต่ก็โชคดีที่ได้รู้จักกับน้องๆทุกคน ก็คือแปลว่าน้องๆทุกคนก็จะมีส่วนที่การที่ทำให้โอศึกษา character ไปด้วย
อืมเก่งไหมฮะเล่นกับพี่โอ
ครับต้องบอกว่าค่อนข้างเก่งครับเนื่องจากเป็นเรื่องแรกด้วยที่เล่นกับนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างพี่โอ
เออ
ขอบคุณฮะ
<laughs> ไปมากความสามารถครับ
ขอบคุณฮะ
<laughs> ครับหมายถึงมากความสามารถครับพี่โอ <laughs> นั่นแหละครับก็ค่อนข้างถามว่าเก่งไหมอาจจะไม่ได้เก่งแต่ค่อนข้างเป็นความกดดันมากกว่าเนื่องจากเราก็เคยดูผลงานของพี่โอมา
อืม
ตั้งแต่เด็ก
มากๆเลยใช่ครับ
อืม
ก็เห็นผลงานพี่โอมาตลอดแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราได้มาเล่นกับเขามันก็เหมือนแบบ เหมือนเราโตขึ้นไปขั้นหนึ่งแต่ว่าเราก็
อืม
กดดันในตัวเองอะครับว่าแบบเออเราจะ สามารถไปกับพี่โอได้ไหมเราจะสามารถแบบเล่นให้เท่ากับพี่โอได้ไหมก็ค่อนข้างเป็นความกดดันในตัวเองครับ
อืม อืม พี่โอครับหลายคนมองว่าพอพี่โอกระโดดเข้ามาเล่นละครสักเรื่องหรือซีรีส์เรื่องหนึ่งมันต้องแบบมีความน่าสนใจยังไงสำหรับเรื่องนี้เองนะฮะ
เอ่อสำหรับเรื่องนี้ก็ โอว่ามาเล่นอะไรเบาๆบ้างก็ดีเหมือนกันฮะสำหรับโอก็ก็
อืม
<coughs> ในแง่ของความเบาของเรื่องแต่ไม่เบาในการแสดง
อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกฮะถ้าโอสามารถทำให้คนดูเชื่อได้ว่า โอเป็นเด็กวัยรุ่น ซึ่งมันยากมากนะ ว่ามันจะดูระหว่างแบบโอ้ยดูเป็นเด็กวัยรุ่นจังกับแบบดูแอป
อืม
มันมันมันอาจจะดูใกล้กันแต่การการที่บอกว่าถ้าคนดูแล้วแบบดูแอปอย่างเงี้ยมันว่ามันเป็น negative แปลว่าโอแสดงไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นสำหรับโอมันก็กดดันพอสมควร
อืม อ๋อ ของตอนพี่โอเองเหมือนเป็นตอนสุดท้ายด้วยหรือเปล่าครับ
อ่าถ้าถ้าถ้าตอนตอนนี้ตามแผนก็คือเป็นตอนที่สิบสองใช่ครับ
อ่าจะได้ชมกันช่วงไหนนะครับพี่โอ
เท่าที่ดูในตารางน่าจะภายใน August นะใช่ไหม
อืม สิบสาม
อ่าสิบสามสิงหาครับ
สิงหาเลยก็ได้ชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าผมริวครับภาสกรยติวัฒนชัยครับ
ผมน็อตนะครับชัชพลปนุษพงศ์ครับ
ครับเอ่อ พวกเราสองคนเป็นนักแสดงอ่าเรื่อง Fake Love ครับ
อ่า
ใช่ครับ
มันยังไงครับผม Fake Love
อ่ามันจะเป็นเรื่องระหว่างคนปลอมๆสองคนที่มีความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ปลอมๆ
อืม
ครับผมในเรื่องของความรัก ใช่ครับ
ดูพูดถึงแล้วมันดูน่าจะมีแบบมี inner กันเยอะเลยพอสมควร
ใช่ครับ
แบบว่าก็จะมีความแบบว่ามีเหลี่ยมมีเล่ห์มีเหลี่ยมกันสองคนแต่ในเล่ห์เหลี่ยมเนี่ยเหมือนเราสองคนอ่ะ
ก็
จะมีความแบบว่า รู้กันใช่รู้เท่าทันกันอะไรในแต่ละแบบด้านแต่ละมุมอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
รู้กันอยู่แล้วอะไร
ไปอ่านบทแล้วคิดว่าแบบจะยากไหมสำหรับเรา
สำหรับน็อตก็ เป็นเรื่องที่ท้าทายมากเพราะว่าเป็นเรื่องแรกด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่
ก็จะมีความเกรงความเขินอยู่เนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวต้องต้องติดตามกันเนาะ
ยัง ใช่ครับใช่ใช่ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
พี่โอครับฝากทุกเรื่องนิดนึงครับผมให้น้องๆหน่อยจะได้ชมกันทางอมรินทร์ทีวีสามสิบสี่ครับ
ครับก็สำหรับทุกๆท่านนะครับที่ชื่นชอบซีรีส์ละครนะครับซึ่งมีทุกรูปแบบมี ความรักน่ารักหน้าตาน่ารักแล้วก็สนุกสนานแล้วก็ยังไงก็ฝากโปรเจกต์ My Universe นะครับในช่องอมรินทร์ทีวีนะครับโดย ที ห้าสิบเอ็ด ฝากด้วยครับ
โอเคขอบคุณครับ อินเสิร์ตนะครับเด็กๆ